คอนเสิร์ตอำพลเมืองดีที่เดอะมอลล์บางแคดูข่าวล่าสุดมากันเยอะมากเลย
เดอะมอลล์บางแคราชสิทธิ์เดินเยอะ
อ๋อ
เดินเยอะเป็นเป็นเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว อย่างผมเนี่ย
อืม
ขับมอไซค์ไปเขาเรียกอะไรนะเพื่อนผมเด็กผมช่างไฟเราก็บอกว่าเออเฮ้ยถ้ามีของอะไรอ่ะมาฝากผมได้มันก็ยื่นเป้มาให้ผมใบหนึ่ง
อืม
เราก็รับมาแล้วพูดทำไมมันหนักจังวะ ปืนปากกามันเยอะมากเลยอ่ะมันแบบมันเราก็ฮะแต่ตอนนั้นอ่ะผมพูดตรงๆนะผมกลัว กลัวเกมเพราะว่ามันโอ้โหมันจำนวนมันเยอะ
รวมกันเต็มที่แหละครับของเพียบไปเต็มคัน พอถึงหน้าเดอะมอลล์เนี่ย ก็มองเฮ้ย นี่แม่งขอบเทาแม่งเต็มหน้าหน้าเดอะมอลล์เลยเว้ย พอลงพอพอช้าลงเฮ้ยอินนี่หว่า
เจออินตอนนั้นไม่เล่นกัน
อ่า ไม่เล่นกันเลยครับเดินเดินผ่านก็แซวเล่นกันอยู่
อ่ะ
เฮ้ยราสิทธิ์เว้ยเฮ้ยราสิทธิ์มาแล้วเว้ยก็ทักทายกันนะครับครับเหมือนกับไม่มีอะไรเฮ้ยราสิทธิ์มาเว้ยราสิทธิ์มาเว้ยอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับราสิทธิ์เนี่ยมันมันเด่นเขาเกิด
อืม
เมาหรือว่าเขาหมั่นไส้อะไรเขาก็ไม่รู้นะ ว่าเฮ้ยเก่งเหรอประมาณเนี้ย เขาครับเล่นราสิทธิ์เลย
อืม
ก็ราสิทธิ์มาเขาก็เล่นเขาเขาเล่นปุ๊บก็กับคนที่วิ่งเข้ามาบอกก็แหละบอกว่าเฮ้ย
อ่า
อินเล่นราสิทธิ์เว้ย แต่เราก็งงเฮ้ยน่าเล่นอะไรคือมันพวกกันทั้งนั้นเนี่ยรุ่นพี่เราก็เข้าเยอะจะเล่นกันจริงเหรอเออราสิทธิ์จะโดนอินเล่นจริงหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ พอลงไปปุ๊บก็โดนจริงๆครับก็เขาก็ไล่ขึ้นมา
อืม
อินก็ไล่ไล่เล่นราสิทธิ์ขึ้นมา ราสิทธิ์ก็ถอยกรูดถอยกรูดลงหน้าประตูห้างไม่ได้แล้ว
อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาชีวะทีวีนะครับวันนี้สองท่านเนี้ยเคยมาเป็นผู้ดำเนินรายการตั้งแต่อาชีวะทีวีตั้งแต่แรกๆเลยนะผมผมก็
ครับใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เต๋า
มาช่วยกัน
แล้วก็อิด แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวาคิม
เอายังอิดเหมือนเดิมครับ
อิดเหมือนเดิมนะตอนนั้นมาทำ อี พี ไหนนะเต๋าเต๋ามาอาชีวะทีวีตอนนั้น
เอ่อสามารถตั้งแต่ อี พี ชื่นแรกเลย
ตอนที่ไปนู่นกันใช่ไหม
ซีนที่ไปที่นั่งเรียน
โอ้โหตอนนั้นผมก็ยังไม่กล้าพูดเลยเลย
<laughs> ช่วยกันตั้งแต่แรกๆเทปชื่นเทปแรกมั้ง
เทปแรกแล้วมาอีก
นั่น แล้วก็มีมาอ่าสายลม
โอ้
เฮ้ย
พี่ๆอาชีวะสายลม
ไม่ใช่ไม่ใช่พกทก่อนเนี่ย
พอทอก่อน
ไปพอไป
อ่าไปไปไปที่พกทก่อน
ไปถ่าย โอ้เทปมันได้ออกด้วย
<laughs> แต่เห็นออกได้แป๊บเดียวนะ
ก็ต้องปิวไป
ครับ
แล้วสายพี่ๆสายลมอีกทีหนึ่ง
ใช่อันนั้นรุ่นใหญ่เลยครับ
เมา
น้าน้าดีกว่าต้องเรียกน้าน้า
ใช่เขาก็อายุเยอะแล้ววันนั้นเมากันเละเทะเลยนะ
เรียกน้าน้า เละเลย
เละเลย อิดนี่ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่ เราไปเจอกันที่สมัยมหาลัยแล้ว
มหาลัย
สวนสุนันทา
ครับ
ตอนนั้นไอ้ไอ้สวนสุนันทาตอนแรกเราก็ประกาศเรียนแค่อาวุธปริญญาตรีอ่ะแต่ในนั้นแม่ง
ใช่ครับ อ๋อมีแต่เด็กช่างครับ
ใช่ไหม
คณคณะการจัดการอุตสาหกรรม
โอ้โหเพื่อนๆนี่โรงเรียนอะไรบ้างวะตอนนั้น
มีพี่ใหญ่ทั้งสองโรงเรียน
ทั้งอุเทนทั้งปทุมวันเลยอะ
ใช่
เออแล้วในนั้นก็สยามก็เยอะช่างอุดก็มี
สยามช่างอุดมีครับ พระรามหก
อ๋อ
ดอน
เออกสด
โอ้มีมีเยอะกสด
โหเพียบเลยตอนนี้แผนกยุบไปยังวะ
น่าจะปิดไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเปิดใหม่ยังนะ
การจัดการอุตสาหกรรมเอ่อราชภัฏสุนันทา
ใช่
อืม
เปิดได้ประมาณสองสองรุ่นสามรุ่นเนี่ยถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เฮ้ย ตอนเรารุ่นสามแล้ว
เรารุ่นสอง
เหรอเรารุ่นสองเหรอวะก็ถือว่าโชคดีได้ใบปริญญามา
ครับ
เก็บไว้ที่บ้านฝาบ้านสักนิดนึง
อ่า
อืมครับผม อ่ะก็เข้าเรื่องเลยนะงานเกี่ยวกับต้องนั้นก็คือศิษย์เก่าราชสิท
ครับ
ธารามในยุคไหนนะปีพศที่เข้าอะไรเงี้ย
อ่าเป็นพศสองห้าสามแปดครับ
สามแปดถ้าเป็นคริสต์ศักราชอะ
ใช่
เมื่อกี้ยังคุยเรื่องคริสต์ศักราชอยู่เลยสัตว์
หนึ่งเก้าเก้าห้า
โอ้โห
หนึ่งเก้าเก้าห้า
ยังอยู่ในยุคเก้าศูนย์อยู่
ยังอยู่ในยุคเก้าศูนย์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
<coughs> ยุคยุคนั้นตอนนั้นต้องบอกก่อนจบมสามสองท่านที่เข้าราชสิทธิ์เลยป่ะหรือว่าไง
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
มุ่งมาเลยทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นล่าสุดดังครับ ต้องมาเรียน
แล้วอยู่บ้านอยู่แถวไหน
สายสองครับ พุทธมณฑลสายสอง
ผมตอนเรียนล่าสุดผมอยู่วัดดงมูลเหล็ก สายใต้เก่า
อ๋อ อ๋อสายใต้เก่าอุ้ยอยู่สายใต้เก่าก็
ครับแถวนั้น
แถวนั้นก็มีสถาบันหลายๆที่นะ
โอ้เยอะครับผ่านครับนั่งรถผ่านเยอะผ่านเยอะครับผ่านเยอะเลยแต่ช่วงนั้นคือสถาบันที่ผ่านผ่านก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งกันไม่ค่อยยุ่งกันเลย
อืม มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้ว อืมแล้วเข้า
น้อยน้อย
แล้วก็คือมามุ่งดิ่งเข้ามาคือสอบ ช่างก่อสร้างวะ
ใช่ครับ เรียนก่อสร้าง
แผนกก่อสร้างนี่น่าจะเข้ายากวะ
เข้าเข้า
ยากครับ
ที่สุด
ที่หนึ่งอันดับหนึ่งครับ
ที่หนึ่งครับ
อันดับอันดับหนึ่งของเทคนิคราชสิทธิ์เลย
คือ ต้องบอกว่าคนสอบเข้าเยอะเดียว
ใช่ใช่ใช่ก็คือคนถ้ามุ่งหน้ามาราชสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่
อืม
จะเป็นช่างก่อสร้าง
ห้องเดียวกันนะถามจริง
ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวครับ
ห้องเดียวกันสนิทกันไหม
สสนิทกัน
สนิทกัน
หน้าคล้ายๆกันเลย
ครับเพราะ
คือไอเนี่ยมันอยู่สายสอง
อ่า
เมื่อก่อนผมอยู่วัดดงแล้วพอช่วงประมาณสักครึ่งเทอมอ่ะผมผมย้ายบ้านมาอยู่บางแคมาอยู่วัดบุญ
ก็อยู่สายสองนั่นแหละเหมือนด้วยกันนะ
ก็คือสายสองวัดบุญนั่นแหละครับแต่ผมอ่ะ
อืม
เข้าไป
อยู่เข้าไปข้างในคือวัด
สามป้ายรถเมล์เอง
วัดบุญยประดิษฐ์อ่ะ
ตอนนั้นยุคก็ถือว่ายังยุคเก้าสิบอยู่บรรยากาศโรงเรียนราชสิทธิ์เป็นไงบ้างขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออไม่
ยังใส่ผ้าผ้ายีนลายสองหนังควายอยู่
ก็ยัง ปีแรก ปีแรกผมเข้าผมใส่หนังควายครับเก่งหนังควายเลยคือสีจะซีดแค่ไหนก็ได้ไม่ผิดระเบียบ
ใส่เวิร์ดได้
ใส่เวิร์ดได้แต่ต้องเอามาทาขอบทาขอบรองเท้าหน่อย
คืออยากขาวมากอ่ะ
ใช่อย่าให้อย่าให้ขาวล้วนง่ายๆไม่ต้องให้เป็นสีดำเป็นหลัก
อืม
รองเท้านะครับ
อ๋อ
อ่าแต่ขอบขาวมีบ้าง
อืม
แต่กางเกงยีนเป็นยีนหนังควายนะไม่ไม่ใช่ยีนอย่างรีวายอะไรอย่างนี้คือเป็นยีนยีนผ้าที่เป็นสีซีดๆอ่ะใส่ได้ครับ
ยังระเบียบแต่ไม่จัด
ยังไม่จัดครับปีแรกยังไม่จัด
ครับ ใช่
อืม
ปีนั้น
แล้วก็พอมันมันเริ่มเปลี่ยนตรงว่า เขาจะไม่ใส่พวกยีนลายสองละไม่ให้ใส่เกงหนังควายละจะให้เป็นผ้าโทเล
อืม เป็นผ้าเลย
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้อ่ะมันจะมีการประท้วง พอประท้วงเสร็จมันมันมันไม่สำเร็จเนาะ
อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงผ้าโทเลหมดเลยก็หลังจากนั้นก็คือผมเข้าอ่าปีสอง เริ่มต้องเอายีนมาเปลี่ยนหน้าโรงเรียนละเป็นโรงเรียนในกรุงเทพที่ต้องโบกรถ
อืมใช่ครับ
อืมเพราะเราอยู่ชานชานเมืองมากๆอะไรเงี้ยครับ <coughs> อ่ะเข้าก่อสร้างรุ่นอะไรครับเนี่ย
หกสิบสี่ครับ
ผมหกสี่
หกสี่นี่อาถามจริงมีคนดังๆบ้างไหมในรุ่น
มีครับ
ไข่เต๋า
เออ
ก็มีไฝไฝอิน
ไม่ครับ
ไฝอิน
ไฝไฝที่ไปเรียนอินก็คือซิมซิม
ยิงกอกปาก
เพื่อนเพื่อนกันหน้าที่ที่ออกข่าวตอนนั้นคือยิงกอกปากตอนที่เรียนอิน
อ๋อห้องเดียวกันเลยเหรอ
ในรุ่น รุ่นเดียวกันเขาเรียนรอบเช้าแต่ว่าสนิทกันก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับไปเที่ยวไปกินไปอะไรด้วยกันนี่แหละซิม
รุ่นเดียวกัน
อืม
ซิมนะแต่ว่าพอไปเรียนอินเขาจะเรียกไฝก็ยังติดต่อยังยังยังคุยกันอยู่ยังติดต่อยังคุยกันใน
ละ
Facebook ยังอะไรเงี้ยยังติดต่อกันอยู่
อ๋อครับ
ครับครับ
ซิมเป็นคนไงบ้างตอนเรียนล่าสิทธิ์
กับเพื่อนรักเพื่อนมากเป็นคนนิ่งๆไม่พูดเยอะ
อืม
คือเอาเอาเลยเขาอะ
เออเขาไม่ค่อยพูด
เอาเอาเลยจะไปนั่งชอบไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่บึง
บึง
อืม
ทางบางบอนสามใกล้ๆโรงเรียนนะครับไม่ไกลเท่าไหร่จะไปนั่งกินกันอยู่เดี๋ยวเขาหมั่นไส้ใครเขาก็ตีละ
<laughs> ไอ้เหี้ย
หมั่นไส้ใครเดินเดินมองตามโต๊ะไม่ถูกใจเดี๋ยวเขาเอาขวดโค้กตีหัวทั้งนั้น
เออมี
ไอ้ไอ้พวกเราก็บอกเฮ้ยเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว เฮ้ยเราไม่เกี่ยวอย่าไปยุ่ง
ซิมเขาซิมเขาจะอย่างนี้
มีการรับน้องไหมล่าสิทธิ์ตอนนั้น
โอ้มีครับ
เป็นไงบ้างล่าสิทธิ์รับน้องปวชตอนนั้น
คือต้องบอกว่าไอ้ราชสิทธิ์เนี่ยมันเป็นระบบโซตัส ที่แบบว่ารุ่นพี่อาเหยียบก่อนคือรุ่นพี่
อ่า
อายุไม่นับเนาะใช่ป่ะ
อายุไม่นับครับไม่เกี่ยว
เออเหยียบเหยียบก่อนคือรุ่นพี่
ครับ
แล้วก็มีรับน้องก็แบบ
แก้ผ้าไหม
เอาไม่เหลือครับ
จริงยิ่งกว่าแก้อีก
อ่ะ
คือเห็นทุกคน
แล้วมีผู้หญิงไหม
อ่ะรุ่นผมไม่มี
ไม่
อ้าวเหรอ
ไอ้คนไอ้คนรับเด็กผู้หญิงเลยเจ๊เจ๊ทั้งหลายอ่ะเห็นกระเจียวเราหมดแล้ว
เออ
แล้วตอนนั้นจบมสามใหม่ๆหมออ้อยขึ้นยัง
โอ้ยขึ้นแล้วมี
อืม
มันขึ้นตั้งแต่มหนึ่งแล้ว
นี่ จะคุยหรือจะอวดเนี่ย อ่ะรับน้องเป็นไงบ้างขอเล่าแบบบรรยากาศการรับน้องตอนนี้มันแทบจะหาหายไปแล้วล่ะ
คือสมัยรุ่นเราเนี่ย รุ่นผมเนี่ยยังไม่มีการแบบตบตีกระทืบไม่มีก็คือก็ก็รับน้องแบบเอาเออแกล้งเอาฮาฮาแบบอะไรอย่างเงี้ยกินเอา
อ่า ทำยังไง แกล้ง
แกล้งให้อาย
แกล้งให้อาย
เนี่ยแกล้งให้อายสกปรกหน่อย
เออ
เออ
ซกมกเลยอุบาทเลย
สกปรกหน่อยให้กินนู่นกินนี่
เออให้แบบว่า
โอ้โห
ปากต่อปากไข่เงี้ยห้ามแตกแล้วก็ปากต่อปาก
อ่าฮะ อืมไหนโชว์นิดได้ไหม
เออ
อืม
ไม่ได้ครับ
ทำไมมันรังเกียจเพื่อนเหรอ
โอ้ยก็มันมันไม่ได้แล้ว
อ่ะไม่ได้แล้วก็คือผ่านการรับน้องมา
ครับ
แล้วมันมียุคนั้นอ่ะเขามีปั๊มอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี
ทิ้งดิ่งอะ
คือ
โอ้โหนี่
ไอไออย่างนั้นอย่างนั้นมีมีมีอยู่แล้วฮะ
เราช่างก่อสร้างแล้วมันมันมีอยู่แล้วครับ
มันทิ้งยังไงถามจริงผมอยากรู้จริงๆจริงๆเลย
ผมก็เคยทิ้งให้คนดูแล้วเนี่ย
ใช่เคยทิ้งให้ดูแล้ว
แล้วทิ้งตอน
แล้วผมก็หลับไปเลย
ตอนเมาหรือเปล่า
ตอนเมานะทิ้งลงไปที่พื้นน่ะตึ้ง หน้าอิดมาพอตัวมัน
แล้วก็หลับไปเลย
ไอ้เหี้ย อันถามจริงทิ้งกันจริงๆเลยฮะ
ใช่ครับ
ยืนยืนอยู่งี้แล้วก็
ถ้าถ้าเกิดทิ้งแล้วแล้วไม่ไม่ไม่เอาอกลงอ่ะ
ไม่ดัง
เอาเขาเข่าลงก่อนก็รุ่นพี่ก็กระโดดมาถีบเลย
ตอนเท่านั้นเอาหน้าลงอ่ะ
ก็ต้องเอาหน้าลงครับ เอาหน้าเอาอกลง
แล้วกับพื้นเนี่ยเหรอ
ก็สนามหญ้าเนี่ยแหละ
เออพื้นดินครับพื้นดินถ้าลงพื้นปูนก็ผมก็ไม่
พื้นดินเดียวอืม ตาย <laughs> เดี๋ยวตาย
คงไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้
โอเคก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียนราชสิทธิ์นะฮะตอนมันมีเหตุอะไรที่ราชสิทธิ์บ้างตอนเราเรียนอะไรเงี้ยเราเป็นเด็กช่างเนี่ยมีความตื่นเต้นอะไรบ้างไหม
ครับ
จริงๆมีทุกวันเลยเนาะ
โอ้ก็กลับบ้านก็ทุกวันนะครับเพราะ
แต่
อืม
เมื่อก่อนนี่จะจะเล่นแต่พวก
ไม่จะมีปัญหากับพี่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 
อ่าส่วน จะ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 มีปัญหากับพวกพี่ๆที่เขาอายุเยอะๆทั้งนั้น
พี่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 ๆอุดรอบค่ำก็คือ
อ๋อ
โอ้
หมู่บ้านครูรอบค่ำ
เพราะเราอยู่
คือโรงเรียนโรงเรียนที่จะแบบปะทะกันหรือว่าจะมีปัญหากันส่วนใหญ่จะไปเจอแต่ โรงเรียนแก่ๆคืออย่างอย่างเช่นมหาลัยอย่างเช่นมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยอย่างเช่นอ่าปวส
ไม่เพราะเราเรียนรอบบ่ายด้วยนะ
มอเอเชียใช่ไหมที่ที่ผมได้ยินข่าวมาคือมีมอเอเชียที่เคยมาบุกมาถึงราชสิทธิ์
รอบค่ำ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าอ่าใช่ใช่
อ่าครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มอสยามนั้นก็ยังมีปวสอยู่
มีเราไม่รู้ว่าเขาเรียกปวสหรืออนุปริญญานะแต่ก็คือระระดับเดียวปวส
ก็อนุก็คือปวส ใช่ใช่ครับ
อืมเพราะเราอยู่บ้านอยู่ตรงสายสองด้วยโอ้โหมันอยู่
แล้ว
แต่
เส้นเพชรเกษมอะนะ
แต่ต้องยอมรับยอมรับว่าพี่เอเชียน่ากลัวจริง
น่ากลัวไง
อ่าโดยเฉพาะช็อปช็อปน้ำเงินน่ะน่าจะเป็นช่างยนต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
ช็อปน้ำเงินกับช็อปแดง
แต่ถ้า
ช่างไฟ
ถ้าเจอช็อปช็อปสีน้ำเงินคือ มานี่ปืนอย่างเดียวเลย
เขาแต่งตัวกัน
เอาเขา
ใส่ยีนไว้ผมยาว
เขา ใช่ครับมหาลัยเขาฟรีตายอยู่แล้ว
โอ้มหาลัยเขาฟรีสไตล์อยู่แล้วเขามาเต็มสูตรอยู่แล้ว
แล้วโจทย์หลักของราชสิทธิ์อ่ะตอนนั้น
เอาถ้าเป็นรอบบ่ายอ่ะก็ต้องเป็นพี่
เป็นรอบบ่ายก็
พี่พี่อุดค่ำมากกว่า
พี่ๆช่างอุดรอบค่ำ
อืมอ่ะ
ครับแล้วก็มหาลัยเอเชีย
โอ้โห
มหาลัยเอเชียนี่คือหลักๆเลย
อืม
ที่แบบว่าเล่นกันจ๋าๆเลยนะคือแบบว่าไม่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 พวกพวกที่แบบปวช
อืม
ตามตามสายนะ จะไม่ค่อยเล่นกันครับในในช่วงนั้นจะช่วงนั้น
อืม แล้วเออแล้วคือการแต่งตัวก็คือสมัยเรียนก็คือใส่ช็อปพวกนี้เลย
ครับก็ใส่
ผม ได้รูปมานะ ก็ <coughs> ในอัลบั้ม ก็คือการแต่งตัวอย่างนี้เลย นี่
อ๋ออันนี้อันนี้ถ่ายรูปเท่ๆครับ
ใส่เล่น
ใส่ มันใส่เรียนไม่ได้ครับ
อันนี้คือแต่งกันเองครับถ้าใส่ไปโดนครับ
โดนอะไรอ่ะ
เออโดนยึด
โดน โดนยึดนะ
คือนี่เลยสมัยเรียน
ครับ
โอ้โห มีช็อปปักใส่กันแบบเต็มยศงี้ด้วย
เอาไว้ออกงาน
ตอนนั้นออกงานเนี่ยเจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยอยู่ที่ไหนตอนนั้น
โหจะเสียคอนเสิร์ตไกลไปครับ
อืมพวกผมมันโรงเรียนมันมันไปไกลไม่ไหวอะ
ไกลไป โรงเรียน ดูแลกันดารหน่อย จะไปเข้าในมงในเมืองกรุงเทพเดี๋ยวไปหลง
เอา เอาเต็มที่ก็ Happy Birthday ที่เดอะมอลล์
อ่ะเดี๋ยวมอบางแคอย่างเงี้ย
บางแค
ไม่เจ็ดสีคอนเสิร์ตตอนนั้นย้ายมานี่ยัง
ยังครับ
เซน
ยัง
ยังยัง
เซนปิ่นใช่ไหมยัง
ยังยังยังไม่ย้ายฮะ
เดี๋ยว ตอนตอนผมเรียนราชสิทธิ์นี่เจ็ดสีคอนเสิร์ตยังอยู่ลานเพลิน
ก็คือโจทย์หลักๆของนั่นคือแบบ อย่าง <coughs> งี้ช่างอุดปวสโอ้อุดอุดครับ
เออใช่ต้อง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 ขอโทษด้วย
อืม
มันเป็นรูปเก่ามันเป็นรูปเก่า
อดีตนะมันก็เป็นการตีกันแล้วก็ต้องเอาคือจบมันเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ค่อยดีนะ
ใช่อืม
วัฒนธรรมที่มันผิดผิดกันมา
ตอนตอนนี้เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับเพราะว่ามันเรารณรงค์รณรงค์กันอยู่แล้ว
มันทำไปแล้วอ่ะ อืม
รณรงค์ไม่ให้มาตีกันอยู่แล้วครับมันเรื่องปกติใครอยากจะให้ตีกันเพราะว่าเราหมดยุคตรงนั้นมาแล้วไง
เออ อืม
อืม
แต่อย่างนี้คือ
มาเล่ากันนะสนุกสนุก
มันก็อยู่อ่ามาเรามาเล่าสู่กันเหมือนกับเรามานั่งเล่นคุยกันนั่นแหละครับ
อะไรเงี้ย
เพราะรถไปเยอะครับเขาว่าเพราะว่าเขามายิงกันเลย
ลบไปเยอะนะ <laughs> มันไม่เหมือนยุค
<laughs> ขับมอเตอร์ไซค์มายิงเลย
มันไม่เหมือนยุคก่อนนะ
สมัยนี้
อ่าโหรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
ยึดรถเมล์ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวนี้ขับขับมอไซค์
เห็นเห็นแต่ข่าวที่ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกัน
ซัด
นะครับ
ตำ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 
มีดมีดยาวประมาณสองวา
ใส่หมวกด้วย
<laughs> ใส่หมวกกันน็อก
อุ้ยไม่รู้เขาพกกันยังไงเนอะที่พกง้าวอ่ะ
อืม
อ่า
สองเมตรแล้ว
ครับ
พกมอไซค์ขับมายังไงยังงงอยู่เลย
ก็ต้องมีที่พี่พกเดี๋ยววันหลังผมไปสัมภาษณ์ให้ <laughs> วันนี้ที่มานั่งรวมกันผมขอคอนเทนต์คอนเสิร์ตอำพลเมืองดีที่เดอะมอลล์บางแคตอนนั้นโอ้โหเห็นดูข่าวล่าสุดมากันเยอะมากเลย
อ่าครับ
ใช่ไหม
เยอะเยอะมากจริงๆครับ
เยอะมากแล้วบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพอรู้ข่าวว่ามันมีการโปรโมทว่าจะมีคอนเสิร์ตที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ยล่าสุดเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าเดอะมอลล์บางแคราชสิทธิ์เดินเยอะ
อ๋อ
เดินเยอะเป็นเป็นเป็นไอ้นี่อยู่แล้วก็คือมีแต่ราชสิทธิ์โรงเรียนเดียว
อยากเหมือนเหมือนเหมือนเป็นห้างที่ราชสิทธิ์คุมอยู่เลยอ่ะประมาณนั้นในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่าราชสิทธิ์จะเดินตลอดมีตลอดเลยเช้าสายบ่ายมีหมด
อืม อืม อืม
ยันดึกอ่ะ
จะโห
พูดง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนราชสิทธิ์เขาเขาจะไปอยู่ตรงนั้นเหมือน
สัมปทานไว้
<laughs> เหมือน
อำพลเมืองดีปีนั้นปีน่าจะปีสามเก้าป่ะ
ว่าอ่าต้นปีประมาณ
ต้นปี ต้นปีสามเก้าเลย
เราอยู่ปวชหนึ่งเทอมสองเนาะ
อ่าครับผมปีหนึ่งเทอมสองละเข้า
ได้ไปทั้งคู่
ไปไปแน่นอน
ไป
<laughs> ตอนนั้นเต๋าก็ยัง
<laughs> ไม่ไปไม่ได้
ยังอยู่ราชสิทธิ์อยู่
ยังเรียนราชสิทธิ์ครับ
อ๋อยังเรียนราชสิทธิ์อยู่เลย
ยังยังยังราชสิทธิ์เต็มตัวเลย
เป็นคอนเสิร์ตแรกป่ะ
มัน
มันโอ้หลายคอนเสิร์ต
ถ้าเกิดใหญ่ คือถ้าใหญ่ๆอ่ะคอนเสิร์ตแรก
คือเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ คอนเสิร์ตแรกแต่เดอะวอลแคร์เมื่อก่อนจะมีเป็นคอนเสิร์ต Happy Birthday Happy Birthday เนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตเยอะมากตั้งแต่จะเอาเป็นพวกกิกุอานนท์นี่อะไร
อ๋อ
เราก็ไปหมด
ไปหมดผมไปทุกงาน
แล้วคอนเสิร์ตจ้าจริงจา
ไปไปหมด
ไอ้
นี่มอดดี้ตีลักนี่คืบเดียวโอ้
โอ้
เหรอ
โหไปยืนไปยืนส่องมันอยู่เนี่ย
สนุกมาก คืบคืบเดียวจริงๆนะมอดดี้ตีลักอ่ะ
นี่
อืม
เหรอแล้วมีเบ้าเบ้าตามด้วยไหม
โอ้
อ๋อไม่มีครับมันอนาจารไป
เออคอนเสิร์ต Happy Birthday ก่อน Happy Birthday มีมีแบบว่ามีโรงเรียนอื่นมาวุ่นวายบ้างไหม
ถ้าเป็นศิลปินแนวแนวอ่าต้องพูดอย่างนั้นก็ธรรมดาเหมือนเหมือนเจ็ดสีแหละถ้าเป็นศิลปินที่เป็นแนวที่แบบว่าเอ่อนักเลงหน่อยแนว
อืม
ล็อก
เด็กล็อกล็อกหน่อยแนวอะไรอย่างนี้หน่อยครับมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะมีเข้ามาเออแบบว่าเอ้ยมาแต่ว่าต้องมาเยอะนะเพราะว่าถ้าสิทธิ์เยอะคือถ้ามาก็คือต้องต้องพร้อม
อืม
แต่ละสิทธิ์ตอนนั้นเยอะเยอะมากเยอะมาก
อืมเป็นคอนเสิร์ตในฮอลล์ใช่ไหม
ใช่ครับในหอ
ในใน
บนห้างอยู่บน
ในในในห้างแล้วมาตีกันในห้างเลยเหรอ
อยู่บนห้าง เละครับเละเทะเลยห้างนี่ไม่เหลืออะไรเลยถ้า
เหรอ
ถ้ายิ่งยิ่งคอนเสิร์ตที่บอกหลักๆคอนเสิร์ตใหญ่อย่างอำพลเนี่ย
ครับ
ห้างนี่แบบว่าดูไม่ได้เลย
ไม่คือคือความความที่เอ่อจำนวนนักเรียนมันเยอะมากผมก็พกของเข้าห้างเลย
อืม
ในห้างก็มีของขายมีคนเดินเนี่ยเราก็เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เหรอโอ้โห
ก็ดู ไอ้กระถาง ต้นไม้ไอ้ถังขยงถังขยะนี่แม่งปลิวล่อนรอบ
โอ้
อาวุธอาวุธที่เราหยิบฉวยได้ก็เขาของประชาชนเขาเขาไม่เดือดร้อนเหรอวะ
เต็ม ได้นะ โอ้โหแล้วสสมัยนั้นใครไม่มีใครสนใจอะไร
มันมัน มันเหมือนนะมันมันเรามันก็เด็กเนาะเราก็ไม่
ไม่สนใจ
ไม่สนใจอะไรแล้ว
ในช่วงในช่วงวัยรุ่นครับมันจะห้ามกันก็ยาก
อ่ะเข้าถึงเรื่องคอนเสิร์ตอำพลเมืองดีเออทางราชสิทธิ์รวมตัวที่ไหนยังไงอะไรเงี้ย
โอ้มันไปกันหลายสายมากเพราะว่า
อืมไปเอ้ยยังไงนะ
ไป อย่างผมเนี่ย
อืม
ขับมอไซค์ไปเขาเรียกอะไรนะเพื่อนผมเด็กเด็กช่างช่างไฟเราก็บอกว่า เออเฮ้ยถ้ามีของอะไรอ่ะมาฝากผมได้เพราะว่าผมบ้านอยู่ใกล้ใช่ไหม
เออใช่บ้านอยู่สายสองนิดเดียว
สายสอง เขาก็อ่ะฝากของได้ใช่ไหมอ่ะเราก็ได้มันก็ยื่นเป้มาให้ผมใบหนึ่ง
อืม
ผมจำได้เลยเป้พูม่าสีเหลือง
อืม
เราก็รับมาแล้วอุ้ยทำไมมันหนักจังวะ
อืม
โอ้เปิดมา น่าจะเป็น ปืนปากกามันเยอะมากเลยอ่ะมันแบบมันเราก็ฮะแต่ตอนนั้นอ่ะพูดตรงๆนะผมกลัว กลัวเกมเพราะว่ามันโอ้โหมันจำนวนมันเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ แต่ว่าเออเราเราเราถือว่าบ้านใกล้ใช่ไหมแล้วผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับเด็กหมู่บ้านผม เขาเขาฉายาเขาชื่อเปียกลาว เขาจะแต่งตัวแบบแนวโรงงานอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่เด็กโรงงานนะครับต้องบอกก่อนแต่เขาแต่งตัวแนวนั้นอ่า
อ่า
เป็นฉายาเรียกเป็นฉายาเป็นฉายา
อ่าเป็นฉายาเราก็
อ่าเดี๋ยวทัวร์อย่าลืมนะครับนี่นะ
ไม่เราก็หมกหมกไปกับเขาเลย เจอโรงเรียนช่างโรงเรียนอื่นเขาก็ไม่สนใจผมเพราะผมมากับไอ้เปียก
แต่แต่แต่งานนั้นนี่ผมผมไปรถเมล์ครับ
ออกไปรถเมล์ไปกันเยอะป่ะ
ผมผมจะโบกรถจากหน้าโรงเรียนมาลงที่อ่าวงแหวนวงแหวนในเขาเรียกวงแหวนในก็คือเป็นวงแหวนเอกชัย
อ่า อ่า
และพอดีรถเมล์หนึ่งสี่เจ็ดมา
อืม
ก็รวมกันเต็มที่แหละครับของเพียบไปเต็มคัน ก็วิ่งไปรถก็วิ่งไป ก่อนที่จะถึงเดอะมอลล์มันต้องถึงรถเลี้ยวขวาใช่ไหม พอถึงหน้าเดอะมอลล์เนี่ย เขามองเฮ้ย เฮ้ยโรงเรียนอะไรวะ นี่แม่งช็อปเทาแม่งเต็มหน้าหน้าเดอะมอลล์เลยเว้ย
พี่อุดค่ำเหรอ
พอพอพอค่อยๆไม่ใช่อุดค่ำมาเลยพอลงพอพอช้าลงเฮ้ยอินนี่ว่า
อ๋อ
แต่พอดีอินไม่เล่นกัน
อ๋อ
เหมือนกับว่าเขาไม่เล่นกันอยู่แล้ว
เขาเขาเราเรา ไม่เรายังเด็กไง
เราคือไม่ใช่เรา
แต่อินกับราชสีห์ไม่ค่อยเล่นงานจริงๆ
เขาไม่เล่นกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่จริงๆมาเล่นงานงานนี้แหละที่มีปัญหากันงานนี้แหละ
ก็ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังเลยว่า งานนี้แหละที่ทำให้ผมว่า ไม่เข้าไม่ไม่อยากไปเข้าอินเลย
อ้าวทำไมตอนจะไปเข้าอินเพราะอะไรอ่ะ
เกลียด ก็เด็กราชสิทธิ์นะช่างก่อสร้างอ่ะ
ช่างก่อ ก่อสร้าง
จบ
อ๋อ
หรือไม่จบ ก็อยากจะไม่อินอยู่แล้ว เฮ้ยมึงโดนทาย
อ๋อ
ไปไหนวะอินเนี่ยวะ เขาอินเนี่ยวะจะอินอย่างเดียวเท่านั้นแต่งานนี้ทำให้ผมถึงไปเข้าชื่นไงอ่า
อ๋อ เจออินแล้วตอนนั้นไม่เล่นกัน
อ่า ไม่เล่นกันเลยครับเดินเดินผ่านก็แซวเล่นกันอยู่
แล้ว อ่า
เฮ้ยราสิทธิ์เว้ยเฮ้ยราสิทธิ์มาแล้วเว้ยแต่อินประมาณ ผมว่าไม่มีต่ำกว่าสี่ห้าสิบคนตอนนั้น
อ่าฮะ
เต็มเต็มหน้าประตูเลย
ก็เยอะนะ
อืมเยอะครับ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
สี่ห้าสิบคนมีถึงแน่นอน
ครับ
ผมก็ชักแถวเดินเข้าประตูหน้าก็ทักทายกันนะครับครับเหมือนกับไม่มีอะไรไอ้ราสิทธิ์มาเว้ยราสิทธิ์มาเว้ยอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็ขึ้นขึ้นไปดูคอนเสิร์ตก็ขึ้นไปไปอยู่ข้างบน
แล้วโรงเรียนอื่นน่ะ
คนอื่นไม่มีอยู่แล้วอินอยู่
ไม่ไม่เออจริงเหรอ
อ่า ที่ที่ ไม่ที่ที่
อินอยู่หน้าประตูขนาดนั้นโรงเรียนไหน
เฮ้ย ไม่เขาเขาบอกลงหลายหลายสถาบันเลยนะมากันเต็ม
เยอะเยอะเยอะ
อ๋อ มีมีครับมีมีมีที่เขาขึ้นไปแล้วตอนนี้ผมไปมีที่ขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
แต่ผมไม่รู้ว่าอินมาตอนไหนแต่ผมไปอินรออยู่หน้าประตูแล้ว
ประตูนี่คือทาง
วันนั้นนะ ทางขึ้นเดอะมอลล์บางแคตอนนี้ครับปัจจุบันนี้ก็ประตูเดิมนั่นแหละ
<laughs> อ๋อ
ไอ้ทางทางไปรถเมล์ที่มันมีสะพานลอยอ่ะ
อ่าครับ
ครับนั่นแหละก็เดิน
แต่โรงเรียนยังไม่เห็นโรงเรียนอื่น
ไม่เห็นโรงเรียนอื่นแต่โรงเรียนอื่นขึ้นไปหมดแล้ว
แต่ผมมารอบหลังเนี่ยโรงเรียนอื่นบานเลย
เพราะ <laughs>
แต่ผมอยู่กับเปียก ผมรอด
พอมาอ่าชุด ชุดอิดมายังไงนะ
ก็ก็ขับมอไซค์มาจอด ใต้ใต้ห้าง
แต่
แล้วก็ไอเด็กช่างไฟเนี่ยก็ก็เอาเราก็เอาของคืนเข้าไป
เราไม่เก็บไว้บ้างเหรอเฮ้ยเก็บไว้สักอันหนึ่ง
ผมไม่ครับผมกลัว
เหรอ
เดี๋ยวติดคุก
โห
เราแค่มาเออวิ่งให้พอแล้ว
อ่ะ
ปุ๊บ แต่ที่ผมเจอเนี่ยผมเจอพี่มอเอเชียโอ้แต่เขาเท่มากเลยนะ
อ๋อ
ต้องอันนี้ต้องยอม ใส่เสื้อลายสก๊อตแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดใส่ช็อปแดงเออน่าจะช่างไฟนะ
ตอบแดงทั้งไฟ
ใส่รองเท้าบูทนี่ผมจำ character เขาได้นะ ขึ้นบนได <coughs> บันไดเลื่อนเนี่ย เขาเขาไม่เดินขึ้นบันไดเลื่อนนะเขาเอาไอ้บูทเขาอะหัวแหลมๆอะ
อืม
เตะไอ้ไอ้ไอ้ตรงสีแดงๆให้บันไดเลื่อนอะหยุด
หยุด
แล้วค่อยเดินขึ้น
อืม อ๋อ
แล้วโชว์เลยปืน
โอ้โห
เนี่ยนี่ว่าชัวร์
ครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องตอนที่มีเพื่อนมาบอกแล้วว่ามีเรื่อง
ก็คือเหมือนกับล่าสิทธิ์เนี่ย เขาเล่นกับหลายๆโรงเรียนไปแล้ว
เพราะว่างานวันนั้นมีหลายโรงเรียนมามา
หลายโรงเรียนมาครับแต่ว่า วันนั้นล่าสิทธิ์เยอะมากเขาเลยได้เปรียบคนอื่นเขาหน่อย
เดี๋ยวละสิทธิ์เยอะ
เจ้าถิ่นด้วย
อืมก็คือเป็นเจ้าถิ่น แล้วก็คือทางโรงเรียนอื่นๆเขากระจัดกระจายกันไปหมดแล้วก็
เล่นหมดเลยป่ะถ้ามาโรงเรียนอื่น
เล่นหมดเล่นหมดเลย
โอ้เล่นหมดนะ
เหรอ
เล่นเล่นทุกโรงเรียนครับเพราะว่าราชสิทธิ์เป็นเจ้าถิ่นอ่ะใครมาเขาก็เล่นอยู่แล้ว
ปวสอะมาไหม
เป็นเรื่องปกติ มีครับมีมา
เออ
เดี๋ยวเขาไม่ยุ่งนะ
มาแต่แต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เขาไม่ยุ่งด้วย
เขาไม่ค่อยยุ่ง
เขาก็ต้องยอมล่าสุดวันนั้นน่ะ
ต้องยอมอ่าประมาณนั้นครับก็คือ คนที่เล่นกับราชสิทธิ์โรงเรียนที่เล่นกับราชสิทธิ์น้อยไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยคือเขาเขาสู้ไม่ได้หรอกคือโรงเรียนราชสิทธิ์ตอนนั้นมันเยอะเยอะมากเยอะ
เออ
อืม
มาก
ไม่ไม่ต้องบอกก่อนว่ามันเยอะจริงๆ
ใช่ครับเยอะจริงเขาเขาอาจจะแบบว่า
ไม่ใช่ว่าโรงเรียนอื่นเขาไม่เก่งนะแต่ว่าเขาเจอเจอคนเยอะอ่ะ
ใช่คือเขามาน้อยกว่าคนเยอะกว่าประมาณนี้ครับได้เปรียบได้เปรียบใช่ครับ
ของแน่นด้วยเตรียมพร้อม
ได้เปรียบเป็นเจ้าถิ่นประมาณนี้
อืม
แล้วก็คือเหมือนกับว่า เกิดเกิดเกิดการหมั่นไส้อะไรขึ้นมา
อืม
คือทางอิน เขาเห็นว่าราชสิทธิ์นี่คืออ่าเล่นเล่นกับหลายๆโรงเรียนแล้วก็ไม่มีใครยุ่ง
อืม
อืม
แล้วเขามองว่าราชสิทธิ์เนี่ยเด่นมันเด่นแล้วก็คือเขาเกิด เมาหรือว่าเขาหมั่นไส้อะไรเขาก็ไม่รู้นะ ว่าเฮ้ยเก่งเหรอประมาณเนี้ย เขาครับเล่นราชสิทธิ์เลย
อืม
เขาเขาอยู่ตรงนั้น
หน้าประตู
หน้าประตูเลย
อ๋อ
ลานเบียร์หน้าประตูเลย
อืม
เต็มราว ราวหน้าประตู
อืม
ก็ ราชสิทธิ์มาเขาก็เล่นพอเขาเล่นปุ๊บก็กับคนที่วิ่งเข้ามาบอกก็แหละบอกว่าเฮ้ย
อืม
อินเล่นราชสิทธิ์เว้ย แต่เราก็งงเฮ้ยถ้าเล่นอะไรคือมันพวกพวกกันทั้งนั้นเนี่ยรุ่นพี่เราก็เข้าเยอะ
อืม
อืม
ไปไปมาเฮ้ยเล่นจริง พอลงพอคนลงไปลงไปก็โดนไล่ลงไปก็โดนไล่
แล้วแล้วลงลงลงยังไงอะเดินลง
ก็เดินเดินลงบันไดเลื่อนเลยแหละครับแต่ตอนนั้นบันไดเลื่อนเนี่ยถูกปิดแล้ว
อ๋อ
เขาจะไม่เปิดเลื่อนแล้ว
อ๋อ
เพราะมันมันมันเสียหายเยอะ
มันเหมือนมีนักเรียนมาเหมือนจลาจลอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ครับมันมันมีการไล่ตีไล่อะไรกันเละเทะหมดของเสียหายแตกหัก
อ่า
อ่าคือคราวนี้เราก็เดินลงคิดว่า เฮ้ยจะเล่นกันจริงเหรอเออล่าสุดจะโดนอินเล่นจริงหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ พอลงไปปุ๊บก็โดนจริงๆครับก็เขาก็ไล่ขึ้นมา
อืม
อินก็ไล่ไล่เล่นล่าสิทธิ์ขึ้นมา
อืม
ล่าสิทธิ์ก็ถอยกรูดถอยกรูดลงหน้าประตูห้างไม่ได้แล้วคราวนี้ออกหน้าห้างไม่ได้
อืม
ก็ เฮ้ยเอาไง ออกประตูหลัง ไปรวมตัวที่ลานจอดรถด้านหลัง
อืม
ครับแล้วก็ การรวมตัวก็ต้องมีของก็ใครที่มีของเขาก็เริ่ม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 มาเอามาเอามารวมกัน
ก็คือตอนนั้นอ่ะก็คือต้องอินอินเนี่ยหลักละ
อ่า
เป็นโจทย์หลักนะ
ไปไปมาคือตอนนี้
ในงานนั้น
จากที่อินเป็นพันธมิตร
ไม่มันมันไม่ใช่ว่าเชิงพันธมิตรคือรุ่นพี่เราเข้าเยอะแค่บอกได้
อ่าใช่ก็ไม่เล่นไม่เล่นกัน
อืม
ก็คือเราเดินผ่านหน้าเขามาเขาไม่เล่นกับเราอยู่แล้วก็คือแบบเรา ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เขาเขาอาจจะมองว่าเราเด็กก็ได้นะ
อ่าเขามองเราเด็กๆกันแหละราชสิทธิ์กับอินใช่ไหมอินเขารุ่นใหญ่อยู่แล้วครับ แล้วก็เดินมาปกติก็คือพอเริ่มพอเริ่มโดน อ่าคราวนี้ก็เริ่มรวบรวมเนี่ยสภาพกำลังอะนะแล้วก็เฮ้ยใครมีของนะมั่งวะไอ้นี่ก็
ปืนปากกาบานเลย
อ่า มี เด็กช่างอะไรผมไม่รู้จำไม่ได้
ช่างในราชสิทธิ์นี่ใช่ไหม
นะครับเด็กในราชสิทธิ์นี่แหละแต่ว่า โหโคตรใจโคตรใจเลยนะ แม่งถือกระเป๋ามาใบหนึ่ง เป็นกระเป๋าแบบไม่ทรงแบบอ้วนๆอ่ะ
อืม
มาถึงแม่งก็เปิดเลยที่ลานจอดรถหลังหลังห้าง
ที่อิดเอามาให้มา
ไม่รู้ว่าใบเดียวกันเปล่าวะ
ไม่รู้ใบเดียวกันป่ะนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่รู้อย่างเดียวว่าปืนแม่งเต็มเลยอ่ะแม่งเดินตัวเอียงเลยคือ
โอ้
คือแบบว่า เฮ้ย มึงใช้แล้วก็เก็บไว้คืนกูด้วยนะ <laughs> บอกเออเออเออมามามาแม่งเปิด โอ้ยปืนปากกาแม่งแบบเป็นหอบ
อ๋อ
ไอ้ใครหยิบได้ก็หยิบเฮ้ยแจกจ่าย หยิบเหน็บตูดเหน็บตูดใครหยิบ
อืม
แจกกันนะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มต้นเดิน ลงจากลานจอดรถด้านหลัง
อืม
แล้วก็ชักแถวกันเดินอ้อมไปหน้าห้าง เพราะอินเขาปิดหน้าห้างอยู่ ไม่มีใครลงไปได้เลย
อืม
คือตอนตอนนั้นไม่ไม่มีโรงเรียนอื่นแล้วเนอะ
ไม่มีโรงเรียนอื่นตอนนั้นนี่คือโรงเรียนอื่นนี่คือตัดทิ้งไปเลย
เขาก็ แตกแตกไปหมดแล้ว
ตอนนี้อินกับราชสิทธิ์เลย
อืมครับ
อันนี้คือแบบว่าบวกกันแบบ สองเรียนเลยพูดง่ายเลยกลายเป็นโจทย์หลักไปแล้ว
อ่าฮะ
จากการที่เป็นพันธมิตรจากที่เราเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
กลายเป็นว่า เล่นกันคราวนี้ลงไปถึงเจอก็ใส่กันเละเทะเขาอยู่
อืมหน้าห้างเลย
หน้าห้างครับตอนนั้นเป็นลานเบียร์ด้วย
โอ้โห
หมดเลยลานเบียร์
<laughs>
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลยก็องค์เก้าอี้เหยือกเหยือกแก้วเกิลเนี่ยแม่งลอยโอ้โหข้ามหัวกันเละเทะหมด
เออ
เขาอินเขาอยู่ฝั่งบน
อืม
ราชสิทธิ์เขาเดินลงข้างล่าง
อืมครับ
แล้วอีกเขาได้ ชัยภูมิวุฒิยุทธภูมิเขาเยอะเขาดีกว่า
อ๋
<laughs> โอ้
อ
แต่แต่จริงๆเขาเขาเขาน้อยกว่าเรา
เขาอย่างอิน โอ้น้อยกว่าหลายเท่า
เออ
ก็คือ
แต่ใจเขานี่บอกเลยว่าสุดอินไม่มีถอยเลย
แล้วไอ้ปืนปากกา
ปืนปากกาก็ยิงครับก็ก็
ได้ใช้ไหม
ใช้เลยครับ
ยิงและโยนยิงและโยนนะฮะ
เหรอ
ก็ชักยิงพอยิงก็โยนทิ้งยิงเสร็จก็โยนทิ้ง
แต่ไม่แต่งานอำพลเนี่ยอินยังไงก็ต้องโดนยิงแน่นอน
มีต้องต้องต้องมีโดนอยู่แล้วครับเพราะว่าปืนมันเยอะจัด
อืม
ปืนล่าสิทธิ์เยอะมากแต่ปืนปากกานะ
อืมอาจจะต้องมีโดนบ้างใช่ไหม
ครับปืนปากกา
ต้องต้องมียังไงก็มี
โดนผมว่าต้องมีโดนอยู่แล้วล่ะงานนั้นโดนอยู่แล้ว
อืม
โดนโดนแน่ๆเพราะว่ายิงอ่ะยิงกันเห็นเห็น
อืม
ครับ แต่อินเขาใจเขาแบบต้องแบบ ยกนิ้วเลยครับ
ตอนนั้นน่าจะ
ไม่มีถอย
ตอนนั้นน่าจะเป็นอินยุครุ่นสุดท้ายแล้ว แล้วที่บอกว่ามีโยนลงมาจริงมั้ย
คือ
เออ
ผมไม่ได้เห็นกับตาเออเอาพูดตรงๆเลยว่าผมก็ฟังเขามา
เออ ไอ้ที่ว่าโยนจากสะพานลอยนะ
ใช่ครับก็โดนอินโดนโดนฟันก่อนแล้วก็โยนทิ้งลงมาตายคนหนึ่งอันนี้คือผมฟังเข้ามานะ
อ่า
อันนี้อันนี้ผมผมไม่บอกเลยว่าผมผมไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่คือ
ข่าว
อ่าก็คือข่าวมันว่าน่าจะจริงหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็รุ่นพี่เราคนหนึ่งโดนฟันหัวเต็มไปหมดเลย
อ่า
อืมก็แปลว่าปะทะกันหน้าห้างนี่เดือดเลย
เล่นเล่นกันเดือดหนักครับเล่นหนักเลย
อืม
หนักเล่นวันนั้นนี่คือ
ถ้าอินเปิดต่อนี่น่าจะเป็นโจทย์หลักของทางราชสิทธิ์เลยแหละใช่ไหม
โอ้โหหลังหลังหลังจากนั้นเขาก็มีมาดักเอาเอาอีก
มัน คือ
อืม
มี
งานยี่ห้า งานยี่ห้าเนี่ยอินมาดักบางแคป้ายสาม
ใช่ไหม ไอ
อ่ะโอเค ก็ ต้องมีภาระ ต่างๆนานานะวันนี้ก็จบเรื่องเกี่ยวกับคอนเสิร์ตอำพลเมืองดีไว้ตรงนี้ก่อนละกันเกี่ยวกับทางราชสิทธิ์วันนั้นเป็นเจ้าบ้านนะฮะก็มีเรื่องมีราวเยอะแยะมากมายถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันวันนั้นที่ปะทะราชสิทธิ์หรือยังไงก็คอมเมนต์นั่งคุยกันกันได้นะในคอมเมนต์นะฮะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มอบเสื้ออาชีวะทีวีตอนนี้หมดแล้วนะล็อตนี้โลโก้ประมาณนี้ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปเป็นล็อตอื่น
อ่า
เป็นรูปแบบอื่น นะฮะครับผมมอบให้สองท่านขอบคุณมากครับพี่อิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาพี่เต๋าด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์หลังขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเต๋า
นี่ครับ
เดี๋ยวเต๋าขอมาอีกหนึ่ง อี พี เพราะตอนนี้เต๋าไม่ได้เรียนต่อที่ราชสิทธิ์แล้วเต๋าไปเข้าชื่นแล้วฮะ
ครับผม ครับผม
อ๋อมีเหตุการณ์อีกหลายเรื่องเลย story ของเต๋าอีกยาวเลยต่อตอน อี พี ที่สอง นะฮะแต่มันจะลองป๊อกแป้งป้องแป้งหน่อยแล้ว
อืม อืม
ครับผม
บ่ายร่มเย็น
โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวต่อ อี พี สองขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ตัดจบซะงั้น
ยี่สิบห้า มกราเวียนมาถึง เหล่าพี่น้อง เราจึงหวนคืนมา ราชสิทธารามนามนี้กึกก้องผงาดทองธรรมชาติมาเป็นชายาชาวคอแดง อยู่ที่ไหนแห่งหนใด จะกลับมา เมื่อถึงครา